ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ หัวข้อที่ผมจะทำก็จะพูดถึงเรื่องน้อง HuTao C หก นะครับ ซึ่งในที่สุดแล้วผมก็ไปปลดน้องจน C หก จนได้
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
ทั้งๆที่แบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้เป็น ซีหก ตั้งแต่แรกนะครับ
ヒルチャールのお兄さんが看病
ก็เราจะมาพูดถึง ability ซี
して。
หก ล้วนๆเลยนะครับ ก็คือ เอ่อ ก็จะสามก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้หูเต่าเนี่ยมี cri rate เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แรงต้านทานทุกอย่างเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ เอ่อ เมื่อ เอช พี ของหูเต่าเนี่ยต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือทั้งหมดระยะเวลาก็คือจะเป็น สิบ วิ คือใน สิบ วิเนี้ยไม่ใช่น้องไม่ตายนะครับ น้องตายได้แต่ว่าพอหลังจากอยู่ใน state เนี้ยตอนแรกก็คือเหมือนกับว่าถ้าในกรณีที่โดนโจมตีจนเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงตายเนี่ยน้องจะไม่ตายได้ทีหนึ่งอะไรประมาณนั้น แต่ว่าถ้าเลือดต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกดท่าเนี่ยน้องก็จะสามารถตายได้เป็นปกติอยู่นะครับ เป็น Embrace of Butterfly สำหรับพอเปลี่ยนมาเป็น ซี หก แล้วเนี่ย มันเลยทำให้ผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนพวก Artifact ใหม่นะครับ ก็คือในเมื่อ cri rate มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ย ผมก็เลยเปลี่ยนหมวกเป็นความแรงคีแทนนะครับ เพราะฉะนั้นจากปกติเนี่ยใส่เป็นอัตราคีใช่ไหมครับ ก็ได้ค่าสถานะอยู่ที่เอ่อประมาณนี้นะครับ cri rate อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า เอ้ย อัตรา ความแรงคีอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า cri rate อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า เดี๋ยวก็จะมาลองกันนะครับ ว่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่าพอผมกดเข้าโหมดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า มันจะเป็นแบบ อ่ะ เดี๋ยวลองก่อน แป๊บนึงครับ อ่า โอเค ยัง ยังไม่ได้เข้าสู่โหมด Embrace Butterfly นะครับ เดี๋ยวต้องลองโดนโจมตีแป๊บหนึ่ง อ่า ตอนนี้เข้าสู่โหมด Embrace Butterfly แล้วครับ เราก็จะเห็นว่า
ヒルチャールのお兄さんが病気にな った。
เนี่ยครับ cri rate ก็จะเพิ่มกลายเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ
ヒルチャールのお兄さんが看病して。
วายรำคาญ แล้วก็ แล้วก็ทั้งทุกอย่างความต้านทานทั้งหมดก็จะเพิ่มเป็นอย่างละ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือโหดมากนะครับ เอาอันนี้ตอนนี้ก็จะสามารถตี ติดคีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็คือ หมดแล้วนะ อ๋อ ยังไม่หมด ก็คือหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะรออีกหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาใหม่ เพราะว่า cooldown cooldown ของ ability เนี้ยมันอยู่ที่ หกสิบ วินาทีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรารอครบหนึ่งนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาใหม่เนาะ เออ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าตอนนี้
ヒルチャールのお兄さんが病気になった。
พลังต่างๆก็ กลับไปเท่าเดิมแล้วนะครับ
ヒルチャールのお兄さん
ถามว่าพอปลด ซี หก ปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้สไตล์ play ของฮูเต่าเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ คือปกติเราจะออกมาฟาดเล่นๆได้ใช่ไหมครับ แต่ว่าพอเรากด ซี หก แล้วเนี่ยมันเหมือนกับเราต้องจำเป็นที่จะต้องทำน้องมันเป็นตัว burst ดี พี เอส จริงๆอ่ะ ก็คือเราเอาน้องออกมากดแบบสถานะให้มันอยู่ใน Butterfly Embrace ให้มันแบบ cri rate เพิ่มหนึ่งร้อย เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องจะตีติด cri ยากใช่ไหมครับ เพราะว่า cri rate มันอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะเนาะ มันก็ทำให้น้องตีติด cri ยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราปลด ซี หก แล้วเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นว่ามันบังคับเราว่าเราจะต้องแบบสลับเป็นตัวรองเป็น ดี พี เอส รองพูดง่ายๆนะครับ เออเอาตัวอื่นเป็น ดี พี เอส หลักแล้วก็เอาน้องมาเนี่ยเพื่อที่จะแบบ burst ดี พี เอส จริงๆ ให้แบบมอนแบบสู่ขิตไปอย่างรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเราก็ระหว่างนี้เราก็จะหามอนนะครับ เราจะไปตรงไหนดี ตรงไหนมีมอนบ้างนะไปแถวนี้แล้วกันแล้วเราก็จะมาหาเหยื่อโอเค มอนตรงนี้มันอาจจะมีเกาะนะครับ ผมไม่ชัวร์ อาจจะแบบว่าเห็นผลได้แบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะประมาณนั้น เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน ขออนุญาตใส่เกาะกันน้องตายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมากดสถานะ ก็จะตีแบบพูดง่ายๆว่าขึ้นหลักหมื่นเกือบหมดสี่หมื่นครับ พุ่งชาร์จเมื่อกี้ ก็คือก็โหดค่อนข้างใช้ได้นะครับ น้องก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ก็คือเหมือนเราต้องเล่นอย่างเงี้ย เอาน้องมาใส่เกาะใช่ไหมครับ แล้วก็ออกมา burst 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 ประมาณนั้นเป็นต้น แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวหลัก อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะกลายเป็น feeling น้องแบบก็จะเลือดแดงตลอดเวลา ก็อาจจะแบบว่าไม่เหมาะกับคนที่เรียกได้ว่าไม่ชอบให้น้องอยู่ในความเสี่ยง เพราะว่าไอ้ตัวพรกลุ่มดาวที่เรียกว่าแบบ Butterfly Embrace เนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าแบบเหมือนน้องแบบว่าก้าวเท้าไปในปรโลกแล้วครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนกับว่าพร้อมตายตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็ถามว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับ ขอยืนยันคำเดิมจากคลิปที่แล้วก็คือไม่จำเป็นต้องมาถึง ซี หก แล้วยิ่งเล่นเป็น ซี หก แล้วเนี่ยมันเหมือนกับความรู้สึกของคนเล่นมันจะรู้สึกเหมือนแบบโดนบีบบังคับให้เล่นอย่างนี้อย่างเดียวอะเพราะว่าอะไร เพราะว่ากูปลด ซี หก แล้วไง คือถ้าไม่เล่นอย่างนี้ไปเล่นธรรมดาแล้วกูปลดทำไม อะไรประมาณนี้ แล้วกูปลดทำไม ก็ไปเล่นใส่แบบ cri rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่นชิลๆไปตีก็เออก็แรงแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาแบบโอ้โห ไม่ต้องมาแบบทุ่มทุนสร้างเป็นแบบ cri damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะแบบให้แบบตีโหดๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบมันเหมือนกลายเป็นว่าอ้าวพออย่างเงี้ยเราต้อง เล่นแนวทางนี้อย่างเดียวเพราะว่าเดี๋ยวไม่คุ้มกับเงินที่เราเสียไป อะไรประมาณนั้นเหมือนโดนบังคับไปอีกนะครับก็จะ feeling ประมาณนี้นะครับน้อง HuTao C หก ก็ขอยืนยันเหมือนเดิมนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าจะมาถึงเนี่ยเอาแค่สูงสุดเนี่ย ซี สาม ให้ไม่เกินนี้นะครับ ส่วนอีกสองอันเนี่ย มันทำให้แบบ cri rate ของเพื่อนเพิ่มอ่ะมันแบบ มันก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ดีอะครับเหมือนว่ามันเป็นทางผ่านที่แลดูว่าไม่คุ้มถ้าเทียบกับ ถ้าเทียบกับกลุ่มดาวคนอื่น อย่างเช่นกลุ่มดาวจงหลีเงี้ยกลุ่มดาว ซี หก ยังเป็นอะไรที่แบบว่า เออยังโหดอ่ะมันได้ฮีลด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันคุ้มค่ากับการลงทุนเปิดครบทั้ง ซี หก อะไรเงี้ยหรือว่าตัวเวนติเองอย่างเงี้ยครับ เออมันก็จะทำให้แบบแรงขึ้นทุกอย่างรวมไปถึงเป็นเออเขาเรียกว่าตัว support ที่ ดีขึ้นด้วยแม้กระทั่งตัวแบบชีชีเองที่ ซี หก เงี้ยครับ ก็ยังชุบเพื่อนทั้งตี้อะไรเงี้ยก็ยังแบบเฮ้ยมันโหดว่าใช้ฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นแต่น้องฮูเตาก็อืมนั่นแหละมันทำให้เล่นยากขึ้นระดับหนึ่งเลยนะครับพูดเลยแต่ปกติเล่นยากอยู่แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับน้องฮูเตานะครับเดี๋ยวเราไปแบบว่า หาตัวมาตีเล่นใหม่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าน้องจะต้องแบบ อยู่ในเกราะแทบจะตลอดเวลาอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ เพื่อที่จะสามารถให้แบบ ไปตบคนอื่นได้น้องแทบจะโดนตีไม่เข้าเลย เดี๋ยวเราไปอยู่ดูในสภาพเอ้าเฮีย เป็นเศร้าไปดิ ไม่แบบ ให้น้องสู้คิด เออ
グラムは。
อ่ะน้องสู้คิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคเอามาใหม่
はい。
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเกาะให้น้องนะครับ เราเห็นเหยื่อแล้วนะครับ เราจะมาดูความอึดของน้องกัน ใส่เกาะด้วยแล้วก็อยู่ในสภาพที่แบบ น้องก็จะมีออร่าแบบเพลิงไหม้กว่าปกติเห็นไหมครับ จะเป็นแบบไฟลุกมากกว่าปกติอะไรเงี้ย อ่ะโดนไปหนึ่งร้อยนะครับ น้องก็จะอึดแบบเยอะๆ เนี่ยเมื่อกี้น้องอึดเยอะมากเมื่อกี้โดนไปพันเจ็ดเห็นไหมครับ อ่ะโอเคหมดแล้ว ขออนุญาตพี่จงเปิดเกาะใหม่ นะครับ วันนี้ แต่จริงๆปกติน้องก็แบบ ตีแรงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เนี่ยพอมันไม่ค่อยติดขีแล้วมันก็เลยแบบ รู้สึกว่าเออเอออะไรอย่างเงี้ยควรจะเอาน้องมาเล่นเป็นลักษณะแบบ burst ดี พี เอส เหมือนเดิม รอต้องรอให้แบบ cooldown ครบหนึ่งนาทีก่อนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นก็ ประมาณนี้นะครับน้อง HuTao C หก นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำจริงๆก็ก็ทำเลยครับไม่ว่าแต่ว่าก็ เออไม่ค่อยคุ้มนะครับประมาณนั้นก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับถ้ายังไงชอบก็กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ